สวัสดีครับวันนี้ก็เป็นเช้าวันที่ 27 นะครับผมเรากำลังจะเดินทางไป ที่ ตึก Cat Convention พูดถูกป่ะ
Convention
Convention <laughs> ก็เราจะไปฉีดวัคซีนกันนะครับผมวัคซีนที่เราได้ก็คือ Sinovac ครับ แล้วก็จะกำลังเดินทางไปตอนนี้อยู่บนทางด่วนแล้วเดี๋ยว ติดตามชมกันนะว่าบรรยากาศที่นู่นจะเป็นยังไงแล้ว หลังฉีดจะเป็นยังไงอะไรยังไงนะครับตอนนี้ก็ ถือว่านอนเยอะนะครับนอนพักผ่อนเพียงพอนะครับก็ ไม่มีอาการก่อนหน้านะครับอาการปกติครับ 100% มากครับก็เดี๋ยวดูอาการหลังฉีดกันนะครับวันนี้ผมมีนัดประมาณ 10 โมงนะครับ10นัดฉีดวัคซีนซิโนแวคครับทุกคนติดตามชมกันครับ ครับตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับก็อยู่ในศูนย์ราชการเลยนะครับเดี๋ยวเราก็จะไปหาที่จอดรถกันนะครับตรงนี้ก็จะเป็นเต็นท์นะครับที่มีเจ้าหน้าที่คอยให้บริการให้คำแนะนำนะครับ
ไม่เกินชั่วโมงแต่เมื่อกี้อาจจะมีข้อผิดพลาด โทษด้วยครับ ระหว่างรอช่วยดูชื่อบัตรประชาชนชื่อนามสกุลให้ถูกต้องนะครับ ถ้าผิดพลาดก็บอก
บรรยากาศก็สบายๆนะฮะบรรยากาศในการรอฉีดวัคซีนนะครับ มีเพลงให้ฟังด้วยนะครับ ไปกันครับ เรียบร้อยครับทุกคนก็ตอนนี้ได้รับวัคซีนเรียบร้อยนะฮะก็สังเกตอาการประมาณ15 นาทีนะฮะ ผ่านไปด้วยความรวดเร็วนะฮะ ก็เป็นเก้าอี้สำหรับรอสังเกตอาการนะครับ หลังจากที่รอสังเกตอาการประมาณ15 นาทีนะครับก็สำหรับคนที่ไม่มีอาการก็สามารถเดินทางกลับบ้านได้เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศภายในฮอลล์นะครับคนที่เพิ่งเดินทางมาก็จะมีจุดรอนะครับรอไม่นานครับแล้วก็ด้านหน้าก็จะเป็นจุดลงทะเบียนแล้วก็มีในโซนของผู้สูงอายุนะครับ ส่วนด้านในก็จะเป็น จุดที่รับวัคซีนนะครับด้านข้างนี้ก็จะมีเตียงแพทย์นะครับที่คอยให้บริการสำหรับผู้ที่มีอาการนะครับรุนแรงหน้ามืดอะไรประมาณนี้นะครับผม บรรยากาศภายในฮอลล์ก็มีดนตรีเล่นให้ฟังครับผมสบายๆนะครับชิลๆครับ มาแล้วมาแล้ว อาการเป็นไงบ้างครับ ขอสัมภาษณ์หน่อยอย่าจับครับมันเจ็บ
อ๋อขอโทษขอโทษขอโทษปกติค่ะ
<laughs> อ๋อปกติใช่ไหมครับ
ยังไม่มีอะไร
ปวดไหมครับ ปวดไหม
ก็ตุ๊บปกติ
ปวดเหมือนฉีดวัคซีนทั่ว
ใช่ใช่ใช่
ธรรมดาทั่วไปฮะ
ใช่ค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างตื่นเต้นหายคลายความตื่นเต้นหรือยัง
อย่าเพิ่งเนี่ยมันยังเพิ่งผ่านไปแป๊บเดียวเอง
อ๋อ ยังไม่หายตื่นเต้นใช่ไหม ไปกลับบ้านแล้วใบนี้อยู่ไหน
เก็บไปแล้วใส่ถุงไปแล้วมันลงแล้ว
โอเค วันเดียวกันป่ะวันเข็มที่2 ก็วันที่ 17นะครับเข็มที่2ก็วันที่17นะเวลา
เหมือนกันแหละ ใช่
10 โมงเหมือนเดิม
10 โมงเหมือนเดิม
ไปกลับบ้านกัน หลังจากฉีดวัคซีนไปแล้วนะครับ ผลข้างเคียงก็คือ ง่วงครับ ผมกลับถึงบ้านกินข้าวเสร็จก็หลับเลย อาการมันจะแบบเพลียๆเพลียๆเหมือนเราเป็นไข้ครับ แต่ว่า ไม่มีไข้ครับ ง่วงแล้วก็มีอาการปวดหัวนิดหน่อยนะครับ โอเค ทุกอย่างก็น่าจะผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ ก็ ใครที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนก็รีบๆลงทะเบียนนะครับ ไปฉีดกันนะครับ จะได้มีภูมิคุ้มกันนะครับ ขออนุญาตจบคลิปนะครับผม ไปแล้วครับ